กับทางพระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นเจ้าของธรรมวินัยไตรสิกขาน้อยใหญ่ บัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายจะขอวิสัชนาธรรมวินัย แก้ไขจริตจิตใจสิ่งที่ผิดให้เป็นถูก เพื่อว่าหวังความสุขความเจริญรู้ธรรมเห็นธรรม ตามสมควรที่พระองค์เจ้าทรงบัญญัติไว้นั้น ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ฟังปริยัติและปฏิบัติปฏิเวทธรรม ปริยัติหมายถึงการศึกษาเล่าเรียน ในพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ แสดงถึงบุคคลและสัตว์ทั่วไปนั้น เมื่อจบปริยัติแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติ เมื่อลงมือปฏิบัติแล้วนั้น สูงต่ำดำขาว อย่างไรก็ดี เมื่อตั้งใจปฏิบัติลงไปนั้น พอสมควรแล้วจิตสงบ ลงสู่อุปาจาระอัปปนาธรรม แล้วจิตย่อถอนขึ้นมาระหว่างอุปาจารธรรมนั้น เดินวิทนาค้นคว้า ในสกลกายในนั้น จนถึงสภาพ ไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นเราหมดเสียสิ้น จิตนั้นก็เบื่อหน่ายมาอยู่กับของที่ ไม่เป็นเขาเป็นเราทั้งนั้นจิตนั้นก็เบื่อหน่ายคลายความกำหนัด ถอนอุปทานลื้อถอน สมบัติของวัฏสงสารออกจากจิต จิตนั้นก็เลยหลุดพ้นจาก สมบัติของวัฏสงสาร มีพระนิพพาน อุบัติบังเกิดที่ดวงจิตนั้น อันนั้นได้ว่าปฏิเวทธรรม หมายถึงมรรคผลธรรมวิเศษเกิดขึ้นที่ดวงจิตนั้น นั่นแหละ สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน คันธธุระวิปัสสนาธุระ คันธธุระได้กับการศึกษาเล่าเรียนตีพระเอกถึงจบตลอดถึงมหาปริญญาเก้า วิปัสสนาธุระ ทำสองประเด็นนี้ต้องศึกษาและประพฤติปฏิบัติ มันจึงจะเป็นไป และจึงจะสิ้นสงสัย ในคำสอนพระเจ้าว่า มรรคผลธรรมวิเศษนั้น เกิดขึ้นจากการปฏิบัติเกิดขึ้นจากการที่เจริญธรรมะ ประพฤติปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น นอกนั้นไม่มีทีนี้ผู้ปฏิบัตินั้น จะนำจิตเข้าสู่ความสงบ แสงสว่างเกิดขึ้นโลกแจ้งเห็นจริงทุกสิ่งอย่าง จิตก็นั่นก็ถอนอุปทานขาดจากจิต จิตก็หลุดพ้นถึงวิมุตติหลุดพ้นจากเครื่องจองจำน้อยใหญ่ นั่นแหละจิตก็สิ้นสงสัยว่า ธรรมะคำสอนพระเจ้านั้นเป็นนิยานิกธรรม นำออกจากทุกข์โทษภัยน้อยใหญ่ในวัฏสงสารมีพระนิพพานเป็นที่ไปเบื้องหน้า และไม่ได้โกหกพกลมหลอกลวงใครทั้งนั้น ผู้ได้ปฏิบัติธรรมประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนั้น จนจิตได้บรรลุธรรมนับตั้งแต่โสดาผลขึ้นไปขั้นต้น จิตตั้งมั่นเชื่อมั่นไม่หวั่นไหว แน่นอนแล้ว อันนั้นก็สิ้นสงสัยวางอุปทานและความหลง รักหลงชังในโลกในสงสารได้สิ่งทั้งปวงนั้นไม่มี อันนี้แหละ ฉะนั้น วันนี้ เรียกว่าหิความละอายแก่ใจ โอตตัปปะความสะดุ้งเกรงกลัวต่อผลความชั่ว อันนี้เป็นธรรมที่รับเอง ของจริตจิตใจแต่ละบุคคลนั้น เมื่อโลกคือหมู่สัตว์พระเนรเถรชีก็ดี มีธรรมสองประเด็นนี้ประจำแล้ว ใจนั้น ย่อมเบื่อหน่ายคลายความ รักความชังสิ่งที่ไม่ได้ออกจากจิตได้ ย่อมไม่มีความสามารถทำความชั่วได้เป็นเด็ดขาด นั่นแหละหิริความอายแก่ใจ ใจนั้นเบื่อหน่ายในภพชาติสังขาร เบื่อหน่าย ในความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ซ้ำๆซากๆไม่มีวันจบสิ้น นี่จึงได้ว่าหิริความละอาย กินหนาละอาใจ ไม่อยากได้อีกต่อไปเนี่ยตัวบาปใหญ่ โอตตัปปะสะดุ้งเกรงกลัวต่อผลความชั่ว ผลคือความเกิด ความเกิดนั่นเป็นเหตุ ความแก่เจ็บตายนี่เป็นผล ผลคือความเกิด อันนี้แหละ ผลของความชั่วสร้างทั้งหลายทั้งปวงนั้น ที่ทำลงไปด้วยกายวาจาจิตวิปริตแปรผันจากธรรมะคำสอนพระเจ้านั้น นั่นแหละผลเกิดขึ้นได้คือบาป บาปนั่นเป็นของต่ำช้าละมก เผาผลาญเลิกลานจิตใจของบุคคลผู้นั้น พระเนรเถรชีก็ดีให้เราร้อนกระวนกระวายขวดแจง ไม่มีความสงบเกิดขึ้นมีแต่ความร้อน นั่นแหละผลของบาปตัวสาละมกที่ประพฤติปฏิบัติประกอบลงไปแล้ว ด้วยกายวาจาจิตนั้น นั่นแหละผลก็เกิดคือความชั่วทุกโขปาปัสสะอุจโย การสะสมซึ่งบาปนั้น นำมาถึงความทุกข์อร่อน ทางตนและบุคคลอื่น ทางชาตินี้ชาติหน้าทุกขติเวนิปาตะนิระยังปัสสติ เมื่อแตกกายทำลายขันธ์เหล่านั้น บาปเป็นของร้อน บาปเป็นของสกปรก นำโทษทุกภัยมาทุกภัยมาให้ สาบทาดวงจิตแล้วนำดวงจิตนั้น ไปสู่ทุกขติยมโลกโลกหาความเจริญมาได้ หนึ่งนรกสองเปรตสามอสุรกายสี่สัตว์สารสี่สถานนี้เป็นที่ไปอยู่ของบุคคลที่ผู้มีจิตผู้จิตมีบาปสาบทาใจเขาแล้วไปอย่างนั้น นั่นแหละฉะนั้นโอตตัปปะแปลว่าความสะดุ้งเกรงกลัวต่อผลความชั่วไม่กล้าทำไม่แตะต้อง เพราะเห็นว่าให้ผลเป็นทุกข์หิริความละอายกินหนาละอายใจ เพราะไม่อยากได้ความชั่วซาละมกนั้น เป็นเหตุให้ทุกข์ร้อนเข็ญใจนำดวงจิต ไปได้ พบชาติที่ไม่ดีนานาสนิททำอับอายขายหน้ากลางโลก สมบัติอารมณ์ค่ามหาศาลที่เกิดขึ้น มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ และคุณอันสารภายในนั้นเทมนุษย์นาคพุทธอินทร์พรหมในโลกสามเป็นของที่เจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ แต่เราผู้มีใจเป็นบาปนั้น ไม่ได้ เห็นแล้วก็ร้อนตาร้อนใจได้ยินแล้วก็ร้อนตาร้อนหูร้อนใจ เพราะเหตุใดเพราะใจของเรานั้นเป็นบาปบาปสาบทายอยู่แล้ว ก็มีความกินหนาลาใจเจ็บแค้นแน่นใจ เพราะอยากได้แต่ไม่ได้ นั่นแหละทำทั้งหลายเหล่านี้ มีใจเป็นใหญ่ การหิริความลายแก่ใจจงฉะนั้นจึงต้องชำระใจผ่องใส ด้วยสติด้วยปัญญา อย่าเพิ่งให้บาปเข้ามาสาบทาจิตใจได้โลภโกรธหลงอันนั้นเป็นรากเหง้าข้อมูลของบาปทั้งหลายทั้งปวงนั้นจงชำระ อย่าเพิ่งกระทำอย่าเพิ่งแตะต้องชำระให้หมดไปสิ้นไป ตอนนั้นโอตตัปปะ ก็ มีความสะดุ้งเกรงกลัวเสมอฉะนั้นเมื่อเราได้เข้ามาบวชแล้ว ก็เป็นโชคลาภดีแล้ว เราจะต้องรีบเร่งเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานอดนอนผ่อนอาหาร เพื่อว่า จะชำระจิตให้ผ่องใสและนำจิตเข้าสู่อุปาจารธรรมได้ แล้วจะนำดวงจิตให้รู้ธรรมเห็นธรรมพ้นทุกข์ไปได้ อันนั้นแหละ เมื่อเราพ้นทุกข์ไปแล้วนั้น ด้วยการเจริญสมถธรรมนั้นเป็นเครื่องชำระต่อยถอนเลือออกหมดแล้ว เราก็เป็นผู้พ้นไปแล้วจากของชั่วช้าละมกไม่มี จิตของเราก็หมดสิ่งที่ละอานั้นไม่มีทำจิตใจละอาไม่มีละอายไม่มี นั่นแหละจิตที่ทำจึงที่ทำจิตของเราให้สะดุ้งหวาดเสียวต่อความชั่วนั้นไม่มี แล้วก็หมดทุกโทษภัยน้อยใหญ่อันนี้ข้อสำคัญจึงได้ว่า หิริความละอายแก่ใจ ฉะนั้นทุกท่านพระเนรเถรชี จงยึดเอาธรรมะสองบทบาทนี้มาไว้ประจำจิต โอตตัปปะความสะดุ้งเกรงกลัวก็เข้ามาไว้เป็นประจำจิตมีสติ กำกับจิตสัมปชัญญะรู้รอบรักษาจิต ระวังจิตไม่เสียใจ ไปทางอกุศลกรรมคือโลภะความโลภในกิเลสกามทุกกรรม ลาภยศสรรเสริญสุขได้เท่าไรก็ไม่พอ โทสะความโกรธเจ็บแค้นหึงหวงห่วงอะไร ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เจตกรรมวัตถุกรรมนั้นโมหะความหลงไม่รู้เท่าภพชาติสังขาร ให้เกิดรูปเกิดนามตามยถากรรมจะทำให้ผล ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนอภันใจแต่แล้วอกุศลมูลสามนี่เป็นของร้อน ร้อนเพราะอะไรร้อนเพราะไฟคือราคะ ราคะอัคคีไฟร้อนเสมอด้วยราคะไม่มี ไฟนรกอันนั้นเป็นผล ไฟในโลกไฟอะไรก็ดีจะร้อนเสมอด้วยราคะมีไฟคือราคะมันเป็นของร้อนโทสะอัคคีไฟคือโทสะมันร้อนเผาใจเผาผลาญเลิกลาน โมหะอัคคีเป็นของร้อนไฟเสมอด้วยโมหะความหลงไม่มีไฟสามกองนี่เผาผลาญจิตใจของโลกคือหมู่สัตว์ให้เราร้อนทั้งวันคืนยืนยังนั่งนอนฉะนั้นโลกคือหมู่สัตว์สูงต่ำดำขาวดีชั่วสลาดโง่เขาบปัญญาอายุมั่นขวัญยืนอายุสั้นพลันตายนานาสนิท ก็เพราะโลกคือหมู่สัตว์นั้นไม่มีหิริความละอายแก่ใจไม่มีโอตตัปปะความสะดุ้งเกรงกลัวต่อผลความชั่ว และไม่กลัวยานฉะนั้นที่รับที่แจ้งต่อหน้ารับหลังแล้วจึงลงมือทำนะ ทำบาปหยาบช้าด้วยกายวาจาจิตด้วยความโลภโกรธหลงครอบงำแล้วทำใจเป็นพลานสดานหยาบ ชักพาตนและบุคคลอื่นทำความชั่วช้าละมก วิปริตผิดจากธรรมะคำสอนพระเจ้าอันนี้แหละ ได้ใช่ว่าเป็นของร้อนร้อนเพราะความเกิดร้อนเพราะความแก่ร้อนเพราะความเจ็บร้อนเพราะความตาย ร้อนเพราะความเศร้าโศกโศกอะไรไฟเทวการร้องไห้พิไรลำพันธ์ ร้อนเพราะโทมนัสความต่ำใจน้อยใจ ร้อนเพราะอุปยาสความขับแค้นอ่อนตันใจอธิตันเตรามิพระเจ้าจึงแสดงว่าเป็นของร้อน เหตุที่จะร้อนเพราะเราสะสมเพราะเรากอบโกยมาไว้เผาจิตใจมันก็เลยร้อนเท่านั้นแหละ นี่แหละเมื่อเรารู้แล้วก็จงมีสติก่อนทำก่อนพูดก่อนคิด ยืนเดินนั่งนอนก็ดีให้มีสติกำกับจิตอยู่เสมอ มีสัมปชัญญะรู้ตัวอย่างนั้น เดินหน้าถอยหลังแลซ้ายเหลียวขวานั่งยืนนอนนิ่งๆอยู่ก็ดี จงเป็นผู้มีสัมปชัญญะรู้ตัวเสมอและก็สติทั้งสองอย่างนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นโสภณเจตสิกธรรมประคองดวงจิตไว้ ที่เป็นอกุศลไว้ไม่ให้เข้าสาบทางจิตใจได้อันนี้ข้อสำคัญมั่นหมายนั่นแหละ ที่นี่นั้น ต่อจากนี้ไปนั้นจงพากันเจริญสมถกรรมฐานที่เราจะเจริญสมถกรรมฐานนั้น ก็ต้องเป็นผู้มีหิริโอตตัปปะประจำใจเสียก่อน นะมีสติสัมปชัญญะประกอบเขาอีก เราจึงเจริญสมถกรรมฐานยืนเดินนั่งนอนนะยืนเดินนั่งนอนไม่เอา ยืน บริกรรมพุทโธเป็นลมของสติ นะมีสติสัมปชัญญะ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ฝึกจิตอบรมจิตบ่มอินทรีย์ให้แก่กล้าขึ้นสร้างบารมีธรรมให้เกิดขึ้น เดิน ฝึกจิตอบรมจิตสอนจิตทรมานจิต ให้จิตนั้นมีสติสัมปชัญญะให้จิตมีสติปัญญาอยู่กับปราชญ์คือพุทโธธัมโมสังโฆนั้น เมื่อจิตอยู่กับปราชญ์คือพุทโธธัมโมสังโฆแล้วปราชญ์นั้นจะขับไล่ไสส่ง นะไอ้เจ้าบาปโลภะโทสะโมหะออกจากจิตใจได้มีแต่บุญกุศลคือความดีเยือกเย็นเกิดขึ้น นั่งสมาธิอดนอนผ่อนอาหาร ฉะนั้นทุกท่านผู้ใฝ่ใจมาแต่ไกลแล้วจะมาอยู่กับผมพรรษานี้ ก็ให้ตั้งใจในไตรมาส3 เดือนนี้ การตั้งสัตว์ไว้ วัน7 ค่ำ8 ค่ำ14 15 ค่ำ3 วันนี้นั่นแหละตั้งสัตว์ว่าจะไม่นอน จะไม่นอน และสันอาหารก็สันน้อยแต่ไม่นอน นั่นแหละการที่ไม่นอนนั่นมันเป็นเครื่องปราบราคะ ปราบราคะความกำหนัดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั้น นะหัวงูเห่ามันก็อ่อนลงเมื่ออดนอนอาหารของธาตุขันธ์สำคัญคือนอน อันนี้กายอาหารนั่นคืออาหารข้าวปลาอาหารนั่นก็ผ่อนพอผ่อนได้ นั่นแหละเอาเท่านี้เสียก่อนเมื่อได้เท่านี้แล้วต่อจากนั้นไปก็กล่าวหน้า7 วัน 7 คืน7 วัน 7 คืนนั้นเอาตั้งแต่กลางคืนไม่นอนกลางคืนไม่นอนกลางวันนอนนอนก็นอนน้อย แต่สันน้อย ผู้อดนอนนั้นต้องสันน้อยถ้าสันมาก สินมินทะมันทับจิตอาหารทับจิตจิตก็เลยง่วงเหงาเหานอนเหมือนน้ำที่อยู่ใต้จอกและแหนอันนั้นแหละง่วงซึมอย่างนั้น อันนี้สันใดต้องกินน้อยผู้จะอดนอนนะ เอาทดลองแต่ขั้นแรกเสียก่อน7 คืน ไม่นอนยืนเดินนั่งเท่านั้นนั่งถ้ามันจะสับประงกนอนหลับลุกขึ้นยืน ยืนมันจะเฟียแล้วจะหลับนอนเดิน เดินจนใหญ่ล่ะ เดินแล้วก็ยืน ยืนแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็ยืนเปลี่ยนอิบทสามอย่างนั้นนั่นแหละจนคืนอย่างลุ่ง นั่นแหละแต่เราต้องมีขันติความอดทนเป็นตะปะเคียงแปดเผาเขาอีก นั่นแหละมีโสรจะความสงบครอบคุมเขาอีก อันนี้แหละมันจะเป็นไปน้อมธรรมะทั้งหลายเหล่านี้อัตตหเวสิตังสยโยสนะตนเสมอ ทำทั้งสามประเด็นนี้เข้ามาครอบงำอีกเราจึงชนะกิเลสธาตุขันธ์ต่อเป็นไปได้อันนี้ข้อสำคัญ นั่นแหละ เมื่อเราชนะขั้นนี้แล้ว ขั้นต้น คือว่ากลางวันเอาแต่กลางคืนกลางวันไม่เอานอน ทีนี้ชนะขั้นนี้แล้วเอา10 วัน 10 คืนนะทีนี้ อ๋อ7 วัน 7 คืนนอนทั้งวันกลางคืนเข้าอีกขยำกันเข้าอีกหรือมิฉะนั้นก็ก้าวหน้าไปอีก8 วัน 8 คืน9 วัน 9 คืน10 วัน 10 คืนนะเอาแต่กลางคืนก็ได้กลางวันไม่เอา นั่นแหละพอเราฝึกได้ตอนนี้นั้น ต่อจากนั้นก็เอา15 วัน 15 คืนขึ้นไปเป็นระยะ กลางคืนไม่นอนนอนแต่กลางวัน ก้าวขึ้นไปอีกเดือนหนึ่งนะเอาเดือนหนึ่ง ทำความเพียรต้องหาวิธีการที่ปราบกิเลสปราบจิตปราบใจนั่น ให้มันอยู่กับพุทโธกับสติ เมื่อทุกข์มันเกิดขึ้นเผากาย มันก็เผาจิต อาศัยตั้งแต่สติกับปัญญานั้น มันก็ตามจิตไม่ทัน วิธีของจิตมันไปนั้นวับเดียวเท่านั้น นั่นแหละฉะนั้นเราต้องหาวิธีการปราบจิตเป็นเครื่องลึงรัดผูกมัดเองด้วย เมื่อเราอดนอนผ่อนอาหารแล้ว อดนอน2 วันสัน3 วันสันนะ นี่ นั่นแหละสันก็สันน้อย5 คำเป็นประเดิมนะปั้นไว้ อย่าเพิ่งอะไรมากนะไอ้กิโลมันกำเต็มกำนะมุบเขานี่คำหนึ่งเต็มปาก มันใส่มาได้ เอาปั้นไว้เท่าหัวแม่มือเท่านั้นปะลงไป1 2 3 4 5พอ เอาน้ำแกงห้าลงไป มีอาหารอื่นมาก็เละทั้งข้าวต้มอีกไม่ใช่ปั้นเขาคนว่านะใส่มาได้อันนี้ก็ผิดเอง ต้องกันกองกิเลสปราบกิเลสปราบจิตนี่แหละ กิเลสก็คือจิตจิตก็คือกิเลสนั่นนะอันเดียวนะสติสัมปชัญญะก็คือจิต ทุกสิ่งอย่างก็คือจิตโยกับจิตทางนั้น นี่ข้อสำคัญถึงปราบจิตน้อมธรรมะเป็นเครื่องปราบจิตเอาอย่างนั้น นักเข้านักเข้าทีนี้ เดินเดินนั่ง พอปราบมันอยู่แล้วต่อจากนั้นก้าวหน้า ก้าวหน้าเอา15 วัน15 คืนเอาทั้งวันทั้งคืนนะทีนี้ อดนอนผ่อนอาหาร สันน้อย ต่อจากนั้นเมื่อมันอยู่แล้วปราบให้มันอยู่ได้แล้ว ทีนี้คณิกะสมาธิจะเกิดขึ้นนะในระยะนั้น เกิดขึ้นแล้วก็กายละหัวตากายเบาจิตละหัวตาจิตเบานะมีความสุขสำราญเบิกบาน นั่นแหละปิติก็เกิดขึ้นทุกระยะแสงสว่างก็เกิดขึ้นยุบยุบยับยับ นั่นแหละหลายวิธีการจะเกิดขึ้นเวียนเวียนนั่งอยู่เวียนก็มี นี่ธรรมจะเริ่มเกิดขึ้นต่อจากนั้นก็เพ่งพิจารณาอย่างนั้นที่นี่สอนจิต ยึดเอาธาตุสี่มาสอนจิต ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนี่ เรียกว่าเป็นกายนครเป็นที่อาศัยโคจรของจิตตลาดจิตคือเราเนี่ย มาอาศัยเมืองกายนครนี่กายกายานุปัสสีรติกายก็สักแต่ว่ากายหนอไม่ใช่สัตว์บุคคลตนตนเราเขาแท้ นั่นแหละให้จิตจงศึกษาเพราะมันแก่มันเจ็บมันตายเพราะสมบัติอันนี้เป็นเมืองกายครใหญ่อันแน่นหนาผาข้างแต่แล้วก็ไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของใจหมายนะจิตจงศึกษา นี่มีข้าศึกใหญ่ที่จะมาลบลาข้าฟันทำลายให้แตกกระจายอยู่เป็นนิจปลายทางแห่งชีวิตชาติภพสังขารนั้นจิตจงศึกษาอนิจจตาไม่เที่ยงเมืองกายครนี่นะเป็นเมืองที่หนาแน่นแต่แล้วก็ไม่ไว้ใจทุกระยะทุกขังก็เป็นทุกข์ลำบากกายใจเพราะมันแก่มันเจ็บมันตายอนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เรานะเมืองกายครนี่จิตจงศึกษามาอาศัยใหม่หรอกสมบัตินี่สมบัติมหาชัยใหม่แต่ชาติปางก่อนโน้นก็ได้สมบัติอันเก่าเนี่ยสมบัติกายครธาตุสี่ที่น้ำลมไฟนี่แหละ ไปชาติหน้าอีกก็จะได้สมบัติอันเก่าเนี่ยบกในน้ำบนฟ้าอากาศอันนั้นมีแต่นามธรรมรูปธรรมไม่มีเหมือนมนุษย์มนุษย์ครบทุกสิ่งอย่างทุกสมุทัยโลดมรรคมีอยู่ภพชาติมนุษย์นี่ฉะนั้นเราจงอาศัยให้ได้ประโยชน์ส่วนที่ผลจากเมืองกายครนี่อย่าทันให้ อย่าท่านให้ข้าศึกใหญ่มาทำลายนะข้าศึกใหญ่นั้นได้แก่พญามัจจุราชผู้มีอำนาจและเสนาใหญ่นะมหิมาไม่กลัวใครทั้งนั้นเป็นเจ้าของของโลกสามโลกสามกามโลกรูปโลกอารมณ์โลกละเอียดเป็นเร็วตามเป็นที่อยู่ของหมู่สัตว์ทั้งนั้นแต่แล้วก็พญามัจจุราชนั้นมีเหนืออำนาจทั้งนั้นไม่ไว้หน้าถือตาใครทั้งนั้นฉะนั้นเมื่อมาถึงเวลาใดก็สังหารให้แก่ให้เจ็บให้ตายย่อยยับทอดทิ้งสมบัติที่ไว้โลกทั้งนั้นนั่นแหละเราคือเจ้าของเมืองกายครเมื่อเขาทำลายแล้วประมาทอยู่ได้เสื้อตายอยู่นะไม่ฝึกฝนอบรมจิตใจของตนให้ตั้งมั่นต่อในสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานพุทโธธัมโมสังโฆกรรมฐานเอก นะไม่เอาเข้ามาฟอกจิตมาสลักจิตปล่อยให้จิตไปกินกิเลสโลภโกรธหลงอย่างนั้นตราบถ้าจิตใจเป็นพรานสดานหยาบลืมตนและไม่เห็นความสังเวชเกิดขึ้นต่อจากนั้นจิตก็มึนประมาทเท่านั้นแหละสอนไม่ได้อันนี้แหละจงฝึกฝนให้ได้อย่าได้ประมาทอย่าท่านเขามาถึงก่อนตุริตะตุริคังเสกะเรียบลวงเรียบลันเรียบพลันอย่าเรียบด่วนอย่าพวันอย่าพลันอย่าพัดวันประกันพรุ่งวันพรุ่งนี้ปรืนนี้เดือนหน้าปีหน้าไม่ดอก เดือนหน้าปีหน้าก็วันนี้แหละ ล่วงมาแล้วก็วันนี้จะไปข้างหน้าก็วันนี้แหละปัจจุบันนี้ดีแล้วอนาคตก็ดีอยู่เป็นผลอดีตที่ล่วงมาแล้วปัจจุบันกับอนาคตนั่นเป็นเหมือนลูกสายโซ่อดีตก็เป็นเหมือนสายโซ่เอาปัจจุบันนี่แหละ พระเจ้าสอนเอาปัจจุบันนี่ดีและชั่วเห็นปัจจุบันนี่ฉะนั้นจงเตรียมตัวสำละเรียกเครื่องลอยรัดผูกมัดออกจากจิตใจให้มันได้นั่นแหละเมื่อจิตเห็นเป็นอย่างนั้นถึงสภาพเพ่งศึกษาพิจารณาอยู่นั้นเพ่งเขาก็ทำการแก่เจ็บตายตายเพิบลงต่อหน้าว่าตายเพิบต่อหน้านี่พญามัจจุราชมาถึงแล้วขนำลงให้ตายตายแล้วมีอะไรเป็นเขาเป็นเราสิ่งทั้งปวงไม่มีทั้งนั้นหมดเพียงแค่นั้นจะอะไรเป็นเขาเป็นเราไม่มีหมดดีหมดชั่วเพียงแค่นั้นจะมาอาศัยเดินจงกรมก็ไม่ได้มาอาศัยนั่งไหว้พระสวดมนต์สร้างบุญกุศลเกิดในตนก็ไม่ได้ จะให้เดินสมาธิอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ไหว้พระสวดมนต์อะไรไม่ได้ทั้งนั้นหมดหวังทั้งนั้นสังขารร่างกายนี่เป็นสัมภาระปัจจัยเพียงอาศัยชั่วคราว ยืมโลกมาอาศัยชั่วคราวไม่นานหนอก็ส่งขึ้นไปกับโลกเท่านั้นเพราะแก่แก่ตายเป็นสมบัติของโลกเป็นภาระหนักเอาไปด้วยไปได้เอามาก็ไม่ได้มาแต่ชาติปางก่อนโน้นมาแต่เราคนเดียวเปลี่ยวใจเป็นเพียงสองทิศตามมากุศลธรรมมากรรมดีเท่านั้นกรรมดีส่งผลให้จึงมาได้พบชาติมนุษย์อันล้ำค่ามหาศาลนั่นแหละเป็นที่ปลื้มพอใจฉะนั้นจึงรีบเร่งสำละสร้างกุศลคุณงามความดีโลกิยกุศลโลกุลกุศล ให้เกิดมีขึ้นจะได้ไม่เสียคุณค่าอันมหาศาลจึงสมดุลกันขมุชาติพบที่อันล้ำค่าและทั้งที่ได้มาบวชในศาสนาธรรมคำสอนพระเจ้าเป็นโชคลาภอันดีแล้วนั่นแหละเป็นหนทางที่เราจะต้องฝึกฝนอบรมจิตใจของตนให้ตั้งต่อ ไตรลักษณ์รู้แจ้งประจักษ์ในเบญจขันธ์ว่าพระหเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าคือเมียงกายครนี่เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกขตาแน่นอนถึงสภาพอันตาตายพับตายก็เพ่งเปียเน่าสาบสูญไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นเราหมดเสียสิ้นนั่นแหละไม่เห็นถึงสภาพนั้นแล้วเก๊ก็เบียไหนโอ้หนออนิจจาเรามาอยู่กับของเปียเน่าของตายของแก่ของเก็บของตายไม่ได้อะไรเป็นของเราเขาเราทั้งสิ้นนั่นแหละจิตไม่เห็นเป็นอย่างนั้นจิตก็เบียหน่ายคลายความกำหนัดยึดเอาดาบเพชรคือสติกับปัญญาสังหารเที่ยงลอยลัดได้สามก็ดีสังโยชน์เที่ยงลอยลัดปัจจัยเที่ยงส่องได้สามก็ดีมากบุญมาวัสนาสองนะสักยาทิฏฐิความยึดกายถือกายแบบกายเป็นตนเกินเป็นกายขาดจากใจด้วยอำนาจปัญญาสังหาร วิเกเกสะความสงสัยลังเลในกุศลบุญบาปอะไรไม่มีสังหารนี่ขาดจากใจด้วยปัญญาแล้วศีลมตาประมาทรูปคำในวัดนอกศาสนาศาสนาโน่นนี่จะดีอย่างนั้นไม่มีสังหารขาดจากใจแล้วใจก็หลุดพ้นจากเครื่องจองจำขั้นต้นอันนี้เป็นว่าโลกละกุศลเกิดขึ้นแล้วที่เกตทั้งโลกียกุศลทั้งสองเกิดขึ้นแล้วโลกียกุศลเป็นเหตุโลกียกุศลเป็นผล ทั้งเหตุและผลเกิดขึ้นพร้อมนั่นแหละจิตเมื่อทำลายเครื่องละลัดผูกมัดขาดจากจิตแล้วจิตนั่นวิลาโสปราศจากทุลีเครื่องสมองเขโมเป็นสุขอักเสมราชไพรไกลจากสงสารอย่างซานานก็มาโลกสงสารก็มายุคการสมัยที่นักปราชญ์เอกคือพระเจ้าอุบัติบังเกิดในโลกเท่านั้นก็เป็นผู้มีโชคลาภดีนั่นแหละนึงได้ถือว่าจิตตังดันตังสุขวหติจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้เป็นสุขอย่างเลิศสุขอันประเสริฐนะไม่มีเกิดไม่มีดับถึงเกิดดับอยู่ก็เป็นแต่กิริยานั่นแหละไม่มีสิ่งใดที่เข้าเสียบแทงใจให้เราร้อนเพราะเราทำลายหลักเงาข้อมูลของเคียงละลัดหมดแล้วขั้นต้นอันนี้จึงได้ปฏิปันนาปโมขันติชายโนบรรพันธนาผู้ได้ขั้นนี้แล้วโชคลาภอย่างยิ่งนะเจ้านั่นแหละจงใฝ่ฝันตั้งใจเอาได้แต่มา3 เดือนนี้สักแต่ว่าฟังเฉยๆแต่ไม่ตั้งใจทำความเพียรนั่นก็ไม่เป็นไปเป็นโมฆะนั่งนอนเรื่องกิเลสมันตัวใหญ่สังหารให้เป็นทุกอย่างนั้นนึกใส่ไฟฝันแต่ใจอย่างไรดังนั่นอย่างนี้แต่ขาดความเพียรมันก็ไม่เป็นไป จะถือว่าสถานที่ไม่อำนวยไม่ดอกดีทุกแห่งสถานมันดีแล้วเพื่อสถานในกายเนี่ยเนื่องกายคอนเป็นสถานที่พร้อมมวลทุกสิ่งอย่างแม่พระพุทธเจ้าข้าเมื่อเป็นพระเวสสันดรตายจากเวสสันดรแล้วไปอุบัติเป็นเทพบุตรโพธิสัตว์อยู่ทุติยาสวรรค์พระเจ้าก็ไม่ไว้ใจนะไม่ใช่ทางสัตว์โลกภพชาติสังขารนั่นเป็นปุยาสังขารมีแต่นามธรรมคือโบนรูปธรรมคือโบนนามธรรมคือใจเท่านั้นต่อเมื่อพระองค์เจ้าจุติมาเกิดกบิลพัสแล้วพระองค์เจ้าสมควรแล้วออกทรงผนวดตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขึ้นโลกพระองค์เจ้าจะว่าประกาศโลกจิตโสมนุสสปฏิลาโภนะได้พบชาติสูงส่งแล้วเราจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเพราะสมบัติมนุษย์นี่เป็นสมบัติมหาศาลล้ำค่าหาประมาณไม่ได้ส่งผลให้ ได้แหละเมื่อเราท่านทั้งหลายมาได้พบชาติสมบัติเป็นมนุษย์แล้วก็อย่าให้มันเสียคุณค่าอย่าเสียประโยชน์นะเสียคุณค่าอันไม่น่าปรารถนาจงให้ได้ประโยชน์ส่วนที่ผลคือบุญกุศลมรรคผลทำให้เกิดขึ้นมีตนอยู่ทุกอย่างต่อจากนั้นอาศัยประมาทธรรมความไม่ประมาทแล้วก็จะมีแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์พูนสุขในศาสนาธรรมะคำสอนของพระเจ้าทุกราตรีการนัยยะดังรับประทานวิสัชนามาก็พอเป็นเครื่องเตือนจิตใจของท่านผู้ใคร่ธรรมทั้งหลายก็ขอยุติลงไว้แต่เพียงนี้